ใบมีดเหล่านี้มีมุมหยักเพื่อให้ประสบการณ์การตัดของคุณราบรื่นยิ่งขึ้น รอยหยักที่ขอบด้านหน้าช่วยแยกใบมีดระหว่างการผลิต ในขณะที่รอยหยักที่ขอบด้านหลังช่วยให้ใบมีดเลื่อนได้ง่าย และข้อเท็จจริงที่น่าสนใจก็คือ รอยหยักที่ด้านหน้ายังช่วยให้คุณมองเห็นส่วนที่ไม่ได้ใช้ของใบมีดได้อีกด้วย แค่ชี้นำเล็กน้อยเพื่อให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะ เมื่อต้องเปรียบเทียบใบมีดสีน้ำเงินกับสีดำ ใบมีดทั้งสองชนิดทำจากวัสดุเดียวกัน แต่ใบมีดสีดำจะคมกว่าและเหมาะสำหรับการตัดวัสดุที่แข็งกว่า ในขณะที่ใบมีดสีเงินจะมีความสมดุลระหว่างพลังในการตัดและความทนทาน หากคุณต้องการความคมในการตัดที่มากขึ้น ให้เลือกใบมีดสีดำ เกือบลืมไป สิ่งเดียวที่ใบมีดเหล่านี้ไม่ได้ผลิตมาเพื่อตัดคืออาหาร มันมีสารเคลือบป้องกันสนิมซึ่งไม่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์อยู่ ลองดูนี่สิ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนตอนเป็นเด็กเลย ผมจำได้ว่าคุณยายมีหมอนปักเข็มรูปมะเขือเทศแบบนี้ และบางครั้งหมอนปักเข็มก็ดูเหมือนสลัดที่ใส่พริกลงไปด้วย แต่เชื่อหรือไม่ว่าเจ้าสลัดนี้มีจุดประสงค์บางอย่าง มะเขือเทศช่วยให้เข็มอยู่กับที่ ในขณะที่พริกช่วยให้มันคม พริกเหล่านี้อัดแน่นไปด้วยทราย ซึ่งช่วยให้เข็มหมุดของคุณคมอยู่เสมอ และไม่ใช่แค่ทรายเท่านั้น วอลนัทที่บดแล้วยังใช้รักษาเข็มหมุดให้อยู่ในสภาพดีที่สุดได้อีกด้วย ลองดูเครื่องมือที่มีช่องหลายช่องนี้ และตะขอเล็กๆนี่สิ มันดูลึกลับเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วก็มีประโยชน์มากทีเดียว ผมนับได้อย่างน้อย 4 วิธีใช้งานที่แตกต่างกัน 1. คุณสามารถใช้มันเพื่อขนของแปลกๆได้ทุกประเภท เช่น อุปกรณ์ตั้งแคมป์หรือพัสดุหนักๆ 2. ต้องการบิดลวดหรือเล่นกับปมหรอ ตะขอตรงนี้ช่วยคุณได้ 3. ตะขอนี้สามารถช่วยคุณได้ในวันที่ซิปดื้อรั้น อย่างใช้กับซิปบนกระเป๋าเดินทางของคุณ 4. เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการแกล้งทำเป็นกัปตันฮุกรุ่นประหยัด หากคุณทราบวิธีใช้งานอื่นๆอีก โปรดแจ้งให้ผมทราบในช่องความคิดเห็นด้วยนะ ผู้ใช้ Apple มีฟีเจอร์นี้ คุณจะไม่ต้องเจอกับปัญหาเวลาซักผ้าอีกต่อไป ผมรับรองว่าคุณต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ในชีวิตอย่างน้อยสักครั้ง เมื่อคุณซักเสื้อผ้าของคุณ และเมื่อคุณนำออกจากเครื่องซักผ้า ดูเหมือนว่าขนาดจะพอดีกับแมวของคุณเท่านั้น กล้อง iPhone ของคุณสามารถแปลสัญลักษณ์การซักผ้าแปลกๆให้คุณได้ แต่มีข้อกำหนด 2 ข้อคือ คุณต้องมี iOS 17 และโทรศัพท์ของคุณต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ่ายรูปฉลากวิธีการดูแล ไปที่แอปรูปภาพ และดูรายละเอียดของรูปภาพ ทุกอย่างจะถูกถอดรหัสและอธิบายให้คุณทราบโดยอัตโนมัติ เครื่องปิ้งขนมปังหลายเครื่องมีถาดรองเศษขนมปังแบบถอดออกได้ที่ด้านล่าง เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องทำความสะอาดถาดเหล่านี้ให้ดีเป็นครั้งคราวเพื่อให้เครื่องปิ้งขนมปังของคุณทำงานได้อย่างราบรื่น และหลีกเลี่ยงอันตรายจากไฟไหม้ เพียงแค่หยิบถาดออกมาเขย่าเศษขนมปังออก แล้วคุณก็พร้อมใช้ต่อได้ ส่วนคุณจะเขย่าถาดที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณเลย ช่องเล็กๆตรงที่เติมน้ำมันของคุณไม่ได้มีไว้โชว์เท่านั้น แต่ที่จริงยังเอาไว้ยึดฝาถังน้ำมันขณะเติมน้ำมันอีกด้วย คุณสมบัติสุดเจ๋งนี้ช่วยให้ทุกอย่างเป็นระเบียบและป้องกันไม่ให้น้ำมันหกหรือหยดลงบนด้ามจับ ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องประสบกับการเติมน้ำมันแบบเลอะเทอะอีก นอกจากนี้ยังทำให้กระบวนการทั้งหมดสะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ผมพนันได้เลยว่าเตาอบของคุณคงเลอะเทอะและสกปรกมาก จนได้ยินเสียงเอียดอาร์ตเลยทีเดียว ล้อเล่นนะ ผมรู้ว่าคุณเป็นคนรักความสะอาดอยู่แล้ว แต่หากคุณกำลังมองหาวิธีทำความสะอาดห้องครัวให้ดีขึ้นอีกขั้น เรามีเคล็ดลับมาฝาก ประตูเตาอบส่วนใหญ่มีที่ล็อกที่สะดวกให้คุณเปิดออกเพื่อทำความสะอาดได้ง่ายๆ และช่วยให้คุณไม่ต้องออกแรงมาก เมื่อคุณกำลังสะเด็ดน้ำเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือมันฝรั่ง คุณไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาเททุกอย่างลงในกระชอนในอ่างล้างจาน เพียงแค่โยนกระชอนลงในหม้อ จับไว้แล้วเทน้ำออก วิธีนี้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องการเก็บน้ำแป้งไว้สำหรับทำอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพาสต้าแบบต้นตำรับ ลองนึกภาพว่าคุณได้อัญมณีชิ้นนี้มาจากร้านขายของมือสองเมื่อไม่นานมานี้ในราคาไม่ถึง1 ดอลลาร์ อัญมณีชิ้นนี้เคยถูกใช้เป็นที่เขี่ยบุหรี่มาก่อน แต่คุณตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะทำให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้ว นี่คือเคล็ดลับในการทำให้มันกลับมาเปล่งประกาย นั่นคือให้ผสมน้ำเดือด เบกกิ้งโซดา และเกลือแกงในชามที่รองด้วยกระดาษฟอยล์อลูมิเนียม ปล่อยให้ของแช่อยู่ในนั้นประมาณ 15 นาที แล้วทำซ้ำขั้นตอนนี้ 3 ครั้ง ระหว่างการแช่ ให้ขัดบริเวณที่แข็งเบาๆด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ หลังจากแช่เสร็จแล้ว ให้เช็ดของให้แห้งแล้วใช้ยาสีฟัน เบกกิ้งโซดา และเปอร์ออกไซด์ขัดคราบหมองที่เหลือออกด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์แห้งที่สะอาด ล้างออก ตอนนี้ของของคุณก็แทบจะเป็นประกายเหมือนกระจกแล้ว กล่องฟอยล์อลูมิเนียมเหล่านี้มีแถบเล็กๆด้านข้างที่ช่วยให้หยิบจับแผ่นฟอยล์ได้ง่ายมากโดยไม่ยุ่งยาก ถือเป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆที่ทำให้การใช้ผลิตภัณฑ์เป็นเรื่องง่าย และรับประกันว่าคุณจะมีประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นทุกครั้ง ที่เปิดกระป๋องแบบใช้มือมักมีฟังก์ชันในตัวที่สะดวก เช่นที่เปิดขวด อย่างกับได้เครื่องมือ 2 ชิ้นในชิ้นเดียวเลย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าที่เปิดขวดนี้มีฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์อีกอย่างด้วย ฟังก์ชันนี้ช่วยให้คุณคลายขวดที่ยากต่อการเปิดออกได้ เพียงแค่ยกฝาขวดขึ้นเล็กน้อยด้วยที่เปิดขวด จากนั้นลองดูว่ามันจะเปิดออกได้ง่ายดายแค่ไหน โอเค ผมเพิ่งรู้ว่าคุณควรเก็บขนมปังแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายไว้กินเป็นชิ้นสุดท้าย นี่ก็เหมือนเคล็ดลับเกี่ยวกับการกินขนมปังหรืออะไรทำนองนั้นนั่นแหละ ดูเหมือนว่าขนมปังแผ่นสุดท้ายจะช่วยให้ขนมปังชิ้นอื่นสดใหม่ได้นานขึ้น และคุณไม่ควรกินมันจนกว่าจะกินขนมปังที่เหลือหมด ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณทำแซนด์วิชให้เก็บขนมปังแผ่นหน้าสุดและหลังสุดไว้กินตอนท้าย แม้แต่การกินขนมปังก็ยังต้องมีกลยุทธ์ที่ดีด้วย ลองดูคันโยกสีน้ำเงินบนชั้นบนสุดของเครื่องล้างจานของคุณสิ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน และปรากฏว่ามันคือหัวฉีดน้ำสำหรับขวดน้ำ หัวฉีดน้ำเหล่านี้ช่วยให้แน่ใจว่าขวดของคุณได้รับการทำความสะอาดและล้างออกอย่างทั่วถึงระหว่างรอบการล้าง ที่ปอกเปลือกผักส่วนใหญ่มีที่ปอกเปลือกเล็กๆไว้สำหรับปอกเปลือกตาของมันฝรั่ง และนี่คือเคล็ดลับดีๆ คุณสามารถใช้ที่ปอกเปลือกผักได้ทั้งสองทิศทางเพื่อให้ปอกเปลือกได้เร็วขึ้น แต่คนส่วนใหญ่มักจะใช้ที่ปอกเปลือกแค่ด้านเดียวนั่นแหละ เมื่อใช้มัสตาร์ดสีเหลือง อย่าลืมดันฝาขวดให้เปิดออกจนสุดจนกระทั่งได้ยินเสียงคลิก วิธีนี้จะช่วยให้ฝาขวดติดแน่นและไม่กีดขวางระหว่างที่คุณเทมัสตาร์ดลงบนอาหาร เป็นขั้นตอนง่ายๆที่ทำให้ประสบการณ์การปรุงรสของคุณราบรื่นและเพลิดเพลินยิ่งขึ้น คุณรู้จักรูเล็กๆที่ปลายหม้อหรือกระทะของคุณไหม นั่นแหละ มันไม่ใช่แค่เอาไว้โชว์เท่านั้น แต่คุณยังใช้เป็นที่วางส้อมและช้อนได้อีกด้วย คราวหน้าที่คุณทำอาหารในครัว ให้ใส่เครื่องครัวลงในรูเล็กๆที่แสนสะดวกเพื่อให้หยิบใช้ได้ง่ายดูนะ ขอเตือนให้คุณจำไว้เสมอว่าต้องเปลี่ยนทิศทางของพัดลมเพดานตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และทำความสะอาดให้ดีด้วย ผมพบว่าหลายๆ คนพบว่าการเปลี่ยนทิศทางของพัดลมโดยการกลับด้านสวิตช์สำหรับฤดูต่างๆ นั้นมีประโยชน์ ดังนั้นนี่จึงเป็นเพียงคำเตือนด้วยความหวังดีอีกครั้งว่าให้ทำ ดันอากาศร้อนลง ดึงอากาศเย็นขึ้น เมื่อคุณกำลังกินพิซซ่า เพียงแค่ฉีกกล่องด้านบนออกแล้วใช้เป็นจานขนาดใหญ่ คุณสามารถฉีกกล่องออกเป็น2ส่วน แล้วพับเก็บเพื่อเก็บส่วนที่เหลือไว้กินทีหลังได้ด้วย พอเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ อะไรนะ คุณอยากรู้เรื่องราวเจ๋งๆเพิ่มเติมอีกหรอ แน่นอน แต่คุณจะต้องสมัครสมาชิกและกดกระดิ่งเพื่อรับชมวิดีโอเพิ่มนะ ผมรออยู่ เชิญเลย